สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงค่ะ
สวัสดีครับชื่อท็อปครับผม
ค่ะ วันนี้หญิงนะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยความงามค่ะ ซึ่งอยู่ในกล่องนี้จะมีอยู่ 2 อย่างนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้บอกไว้เลยค่ะว่ามีชื่อว่า HisoSkin ค่ะ ชื่อไฮโซนึกถึงอะไร นึกถึงอะไรที่มันหรูหราหรูหราใช่ไหมแต่จริงๆแล้วราคาไม่แพง
ใช่หรูหรา เก๋
คนกลางๆระดับล่างอย่างเราเนี่ยรากหญ้าเนี่ยใช้ได้ ซึ่งอยากจะบอกเลยค่ะว่าหญิงได้ลองใช้ช่วงเมษาที่ผ่านมา และเห็นว่ามัน work ก็เลยให้ท็อปใช้ วันนี้เราก็เลยจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กัน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเราเจอศึกมาหนักมากใช่ไหม
ๆใช่ที่สุดในโลก
วันแรกเราไปที่ไหนมา
เราไปสยามแล้วก็สีลมเราตะลอนกันไปทั่วสนุกสนานและ happy มากๆที่สุดในโลกเออ
แล้วจะบอกว่า คือโดนแดด โดนน้ำ โดนดินสอพอง ซึ่งแบบว่าแสงแดดเนี่ยเป็นตัวการทำให้เราดำ
ใช่ทุกอย่างพังพินาศในวันเดียวอืม
คือกว่าเราจะกลับมาขาวนี้ได้เราถือว่ามันก็รู้สึกว่ามันกว่ามันจะปรับสภาพผิวได้เนาะ ถ้าเราไม่ได้มาเจอครีมตัวเนี้ย
ใช่ดูมา
เราก็อาจจะไม่ได้ขาวขึ้น
เห็นไหม โอเคปะ
อันนี้จะให้ดูว่าดำหรือว่าขาว
เออ ฮะนี่คือขุดได้แล้วใช่หลังจากพังพินาศมาเพียงแค่วันเดียวเราใช้เวลากับ3 ปีในการขุนมันขึ้นมาอืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาแชร์ให้ฟังเนี่ยมีอยู่2ตัว
มา
อันแรกดูเลยค่ะ เป็นสครับน้ำนมจมูกข้าวสาลีนะคะ สรรพคุณ ขอเอ่ยนามก่อน สรรพคุณเนี่ยนะคะ จะทำความสะอาดให้ใบหน้าเนี่ยสะอาดอย่างล้ำลึกและบำรุงดูแลผิว ซึ่งเป็นส่วนผสมเนี่ยก็จะมาจากธรรมชาติ ก็จะมีทั้ง ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้เนี่ยนะคะ เป็นสารประเภท natural sunscreen หรือว่าสารเมือกที่จะช่วยกรองแสงแดดนะคะ พร้อมกับปกป้องความชุ่มชื้นของเซลล์ ทำให้เซลล์ผิวไม่ถูกทำลายจากแสง UV หรือแสงแดด ลดการเกิดริ้วรอยและเม็ดสี ซึ่งเราจะบอกว่าเราอ่ะชอบส่วนผสมที่มีของว่านหางจระเข้มาก เพราะว่าเราปลูกไว้ที่บ้าน <laughs> หน้าบ้านเราปลูกเป็นต้นเลย
ดู happy ใช
ฉันหมัก่ตั้งแต่หัวจะหลดเท้า เธออยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง ฉันจะให้เธอดม
หอม
มันมีอะไรอีกกลิ่น
มาก ธัญพืชข้าวโอ๊ตอะไรประมาณนั้นใช่
คือไอ้
น่ากิน
ข้าวโอ๊ตเนี่ยสรรพคุณมันก็จะคือแบบช่วยแบบสมานแบบผิวที่อักเสบ ผิวที่แดงอะค่ะ คือแบบกลับจาก สงกรานต์อะโดนแดดอะผิวเราก็ต้องการแบบสมาน
ใช่ บำรุงสมานแผล
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีน้ำมัน น้ำมันจะมีอยู่2ตัว น้ำมันเมล็ดทานตะวัน แล้วก็น้ำมันงา ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น เดี๋ยวเราจะเทสบนผิวของท็อป
นะ
เนี่ยคือท็อปยังไม่เคยได้ลองนะ แต่ว่าเราลองใช้มาแล้ว เราจะไม่บอกว่ามันรู้สึกยังไง แต่เราจะให้ท็อปอะนวดดูก่อน คือข้าวโอ๊ตเนี่ยมันจะช่วยลดอาการระคายเคืองอักเสบ คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เราตักมาทาบนหลังมือของท็อปเนี่ยเม็ดมันจะแข็งๆมันก็คือเม็ดของจมูกข้าวสาลี ส่วนข้าวโอ๊ตเนี่ยก็คือสีมันจะแบบว่าสีน้ำตาลออกเนี่ยสีธรรมชาติ แต่พอนวดไปเนี่ยมันกลับนุ่มขึ้น ถูกไหม เพราะว่ามันผสมกับน้ำมันไปแล้วไง น้ำมันงา น้ำมันดอกทานตะวัน ให้ดมกลิ่น
หิว หิวมากจริงๆมันหอมมากจริงๆคุณ
ใช่คือกลิ่นมันผ่อนคลายมากแล้วแบบตอนที่เราลองอ่ะในห้องน้ำอ่ะเราแทบแบบโอ้โหแทบจะหลับอ่ะกลิ่นมันผ่อนคลายมันทำให้ผิวเรารู้สึกแบบ
อืม
คลายเครียดนะ งงไหมว่าผิวมันคลายเครียดจริงๆผิวเราเจอมลภาวะทางอากาศอะมลพิษต่างๆมันทำให้ผิวเราเครียดได้การสครับผิวอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งมี7วันอาทิตย์สักสครับสัก1ครั้ง2ครั้งจะช่วยผลัดเซลล์ผิวลืมบอกสภาพผิวหนังของเราสองคนเหมือนกันเราถึงสามารถแบ่งผลิตภัณฑ์ให้ท็อปใช้ได้หนังหน้าเราเป็นยังไงคะผิว
ใช่ ฮะเราอยากกร้านและแห้งมาก
ใช่มีริ้วรอยนิดๆเวลายิ้มอย่างเงี้ยมันก็จะมีริ้วรอยอยู่แล้ว
ๆใช่ แต่เรา happy กับมันนะเรา happy ตรงที่ว่า scrub เนี่ยเวลาเราถูหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ตามต่อให้คุณถูแบบ นวลขนาดไหนก็ตามนะเออมันเป็นสับเออไอ้นี่มันก็จะแบบ มันก็จะรู้สึกเจ็บนิดๆอะแต่ว่าอันเนี้ยเราชอบตรงที่ว่ามันถูไปแล้วอะมันซึมเข้ากับผิวแล้วมันไม่นิ่มเลยเออ มัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอโทษมันไม่ดูแย่เลยจริงๆมันรู้เรารู้สึกดีมากและอีกอย่างมันหอมมากแล้วก็
ทำไมถูแล้วมันหายไปกับผิว
หิวมากเรากินเข้าไป เออเรากินเข้าไป
คือวิธีใช้สครับตัวนี้เนี่ยนะคะ คือบอกว่าใช้กับใบหน้าและลำคอ หน้าและลำคอ จริงเอามาใช้กับตัวก็ได้ ใช้ทั้งตัวเลยก็ได้ แค่แบบถูประมาณทิ้งไว้ 5-10 นาทีอะนวดเป็นวงกลมเบาๆ เหมือนที่ท็อปมาถูเมื่อกี้ แล้วก็ล้างออก ผิวหน้ามันก็จะชุ่มชื้น คือเทียบจากสองข้าง ไอ้เมื่อข้างนี้คือข้างที่ทากับไม่ทา
ใช่
ถ้าเวลาเราลูบดูมันจะแบบลูบได้ช้าเพราะว่ามันหนืด แต่ต่างจากแต่จากข้างเนี้ยลื่นไปเพราะมันแห้งไง
แต่จะนิ่ม
แล้วพอทาแล้วมันแบบหนืดไปอย่างเงี้ยหนืดอย่างเงี้ย เห็นไหม มันเลิศตรงนี้แหละ เนี่ยหลังจากที่เราสครับเสร็จแล้วเราล้างหน้าจนสะอาดก่อนที่เราจะเข้านอนเราก็ต้องมาบำรุงผิว ขั้นตอนที่2กัน
มา
อ่ะหันเลยอ๋อหันแล้ว <laughs> โทษ เป็น HisoSkin Whitening Spot Cream ครีมบำรุงหน้าใสลดฝ้าจุดด่างดำด้วยสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ คือทั้ง HisoSkin เนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ย เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างตัวเนี้ยจะมีส่วนผสมของพญายอ เหงือกปลาหมอ มะขามป้อม ขมิ้นชัน และสารสกัดจากขิง แล้วก็มีน้ำมันดอกทานตะวันผสมด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยค่อยๆกระจ่างใส คือไม่มีครีมตัวใดบนโลกนี้ที่ทา1วันแล้วคุณจะขาว อย่างน้อยถ้าอยากให้ครีมเห็นผลคุณต้องทา1เดือน
บำรุงสม่ำเสมอ
ไม่ว่าครีมตัวไหนก็ตาม แต่ครีมเนี้ยผ่านอย.แล้วใช้แล้วไม่แพ้ เพราะฉะนั้นเทสได้จ้ะ หลังมือ เอาให้นวดวน อารมณ์แรกที่นวดคุณรู้สึกถึงอะไร กลิ่น
หอม
คือกลิ่นมันคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะ
มาก อันนี้จะน่ากินแต่อันนี้จะเหมือนแบบคุณไปสปามันจะแบบฟุ้งๆอะไรประมาณนั้นอะ
แต่พอนวดแล้วสัมผัสเหมือนกัน ชุ่มชื้นเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม เลิศเวล่าสนใจใช่ไหม
happy
สนใจตัวไหนสองตัวนี้
ฮะ อันนี้เราจะเก็บไว้กินอะไรประมาณนั้นอันนี้เราจะเก็บไว้ทา
ครีมตัวนี้เนี่ยนะคะ สามารถทาได้ทั้งเช้า กลางวันเย็นก่อนนอน คุณว่างตอนไหนคุณทาตอนนั้นก็ได้ แต่ดิฉันจะใช้เช้ากับเย็น เพราะว่าเช้าไปทำงาน ทาก่อนลงกันแดด ทาตัวนี้ก่อนแล้วก็ลงกันแดด แล้วก็แต่งหน้าปกติ กลับมาก็สครับตัวนี้เสร็จ ก็ทาครีมตัวนี้แล้วก็นอน ตื่นมาก็หน้าใสเด้ง คือแค่ตอนนอนเนี่ยเราเจอสภาพห้องแอร์ เปิดแอร์ไหม
เปิด
นอนห่มผ้าไหม
อืม
อากาศโคตรแห้งแล้วห่มผ้า โอ้โห ตื่นมาหน้าแห้งมาก พอทาตัวนี้ปั๊บตื่นมาหน้ายังนุ่มอยู่ ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ซึ่งถ้าสนใจ2ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้เขามีอะไรนะ อ๋อ เขามีไอ้นี่มาให้ด้วย
นี่
แล้วตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่สนใจด้วย นี่ ในใบเนี้ยมีโปรโมชั่นบอกไว้ด้วย โปรโมชั่นที่1 เมื่อสั่งซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท บริการจัดส่งแบบ EMS ฟรี โปรโมชั่นชั้นที่2 เมื่อสั่งซื้อสินค้าครบ 1,500 บาท แถมกระเป๋าผ้าเครื่องสำอางฟรี และโปรโมชั่นชั้นที่3 เมื่อสั่งซื้อสินค้าครบ 5 ชิ้นแถมฟรี 1 ชิ้น ถ้าสมัครสมาชิกรับส่วนลดพิเศษถึง 10% เขามีสโลแกนด้วยนะ
ว่าไง
นี่อ่าน นี่สโลแกน
สวยแบบไฮโซด้วยราคาเบาๆนะจ๊ะ
เบาๆเบาๆอยากทำท่า
happy
เบาๆ
hello
เบาๆ
นี่นะจ๊ะอ่ะฮะโอเค
นะ ที่จริงเว็บไซต์เนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะ เนี่ยอย่างที่เราดู อ๋อ ตอนนี้มี2ตัวอยู่ 2ตัวนี้เลย ตัวใหม่น้องใหม่ ตัวนี้ลดริ้วรอย ฝ้ากระ จุดด่างดำ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัด สรรพคุณแค่เนี้ยจำง่ายๆ ตัวเดียวครอบคลุมทั่วหน้า ตัวที่2สครับจมูกข้าวสาลี ซึ่งเป็นสครับจากธรรมชาติ ดูได้จากสีก็จะรู้ว่ามาจากธรรมชาติจริงๆ ซึ่งประกอบไปด้วยสมุนไพรทั้งสองตัวเนี้ย มีสมุนไพรไทย ไทยแท้ๆ พญาลอ เหงือกปลาหมอ ขมิ้นชัน โคตรไทย ซึ่งใช้แล้ว อย่างที่บอกว่าเหมาะกับผิวเรา ผิวแห้ง ผิวผสมก็ลองใช้ได้ แต่ผิวแพ้ง่าย ขอให้ทดสอบกับท้องแขนสักนิดหนึ่งนะคะว่าถ้ามีอาการผื่นแดงไม่เหมาะกับสภาพผิวของเราแล้ว
อืม
แต่เราทดสอบแล้ว <laughs> หรือว่าผิวเรากร้านมากก็ไม่รู้ใช้ได้
ใช่
ใช้ได้ไม่แพ้เลย ก็อยากจะฝากสักนิดนึงว่าถ้าสนใจ HisoSkin ตัวนี้นะคะ ลองเข้าไปดูใน Facebook ได้ ไฮโซ H ใหญ่ I เล็ก S เล็ก แล้วก็ O เข้าไปที่ Facebook ไปกดไลค์แฟนเพจไปติดตามข่าวสาร หรือถ้าอยากจะสนใจสั่งซื้อก็สั่งได้ที่ Facebook หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ www.hisoskin.com มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย เบอร์โทรขายตรง สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลกับพี่ๆเขาได้นะคะ เบอร์ 0881 ขอโทษค่ะ เอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ 0888103334 หรือ 0863633743 ให้คุณสวยดังเจ้าหญิงด้วยสมุนไพรธรรมชาติ โอ้โห นี่คือ
เจ้าชายด้วยนะจ๊ะ
เจ้าชายก็ใช้ได้
เออ
ผู้ชายก็ใช้ได้ เออว่า
จ้า
เธอเป็นผู้ชาย
แฮปปี้ มั้งอืม
นั่นแหละค่ะ ก็วันนี้นะคะ ทั้งหญิงและก็ท็อปนะคะก็ขอจบการแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้ละกัน
ครับผม ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็อย่างที่บอกเข้าไปดู Facebook เว็บไซต์ได้นะคะ
ครับผม
วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้ว
ครับ
ถ้ามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เราใช้แล้วเราชอบเรา work เดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย